มันกระลอกท่าท่าอีกจอดเห็นไหมอ่ะ ไปแล้วโอ้ยสะบัดหางดุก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 เลย มันท่าท่าอย่างไรจอดไปไม่จอด ไม่การสะบัดหางสะบัดจอดผ่อนเด้ อื่นนี่ วันเสาร์นี่ เอาหน่วยหนึ่งไปกินก่อน รอดูสถานการณ์ก่อนสิมันหนาวจัดเลยนี่ ฟักทองข่อยก็คือสีมันก็สีเหลืองได้พันถ้าเบิ่งเด้อถ้ามันหนาวแนวนี่มันไปต่อบ่ได้เนี่ยเนาะ ไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยพวกนี้กำลังงามเสียดายค่ะ เป็นดอกค่าดอกอยู่นี่เห็นบ่ พุ่นน่ะ เกลือพ่วง เป็น เป็นดอกสู่ต้นเด้พุ่นอยู่ข้างในพุ่น วันนี้เป็นแล้วก็ร่วงลงมานะเนาะมันหนาวเนาะ โอ้ย ข่อยก็ขอประทานโทษเด้อไอ้ ขี้มูกก็ไหลน้ำ หนาว ว่าสิขนอันพักมือได้ก็บ่ได้ขน ก็เทิงหนาวเทิงขาดน้ำน่ะนะบัดนี้ก็กลายเป็นแนวนี้ตัวบัดนี้ เพิ่งขาดหลาย ก็มีหลายสาเหตุและหลายอย่างที่บ่ทันได้เฮ็ดน่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ยากๆอยู่ เฮ็ดจั่งซี้ก็ยากอยู่เด้ พุ่นน่ะ บ่ทันได้แก่ดอกคือดอกคือโอ้ยอย่าเพิ่มเหลียงเด้อโอ้ยานมันเหลียงแล้วเด้อนี่ สิบ่เหลียงซะบ่ล่ะ พุ่นน่ะ ถ้าเหลืองแล้วก็คือ จบกันได้เนี่ย น้อยน้อยๆกำลังเหลี่ยมเมาเมาก็มีบัดนี้เออเนาะพุ่นน่ะ อันเหลืองตายค่าหน่วยก็มีมึงนะมาเก็บแตงโมมื้อนี่ เอาไปกินหน่วยหนึ่งพ่อ เอาหน่วยนั้นไว้สักก่อน พุ่นน่ะพี่แจ็คนั่งอยู่พุ่นน่ะ เบื้องต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วข้างบ้านน่ะเห็นไหม แจ็คเกอร์อ่ะดูบักโม่แม่นี่ อืมของน้อยๆนี่ เจอแล้วเจอแล้วนั่นน่ะของสอบมันน่ะ โอ้ <laughs> กินได้สองหน่วยได้บักโม่แม่เอากระขึ้นมาแม่ เอาแตงโมแม่ไปไหนจอดเอาขึ้นไปเลย เอากลับขึ้นไปเลยเลย ได้ต้นกล้วยสองหน่วย เอาขึ้นบ้านเลยแล้วเอาขึ้นบ้านแล้วอย่าเพิ่งกินนะเอาไปกินในบ้านเราไปมันหนาว โอ้ยดูใบกล้วยก่อน อืม พอดีได้ต้นนี้แล้วก็ต้นมะขามนะต้นมะขามนะ ปลูกต้นมะขามไว้ โอ้ย ตาเอ๋ โอ้ย หนาว ต้นอันนี้สิเนี่ย โอ้ต้นนี้มางามแท้ละฮะ อืม มะเขือเทศต้นนี้เอ้ยอันอิหยังก็ล่ะ มะเขือพวงต้นนี้ก็งามอยู่เด้นี่คุณน่ะ ต้นใหญ่เลย อืม ใหญ่งามคักสิเอาเข้าบ้านได้จังไดน้อมาคิดหนักแท้ มันก็ต้องขุดนั่นล่ะเนาะ หมาขี้ดื้อ อย่าไปขุดนะลูกอย่าขุดนะ นั่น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  เก็บหญ้าไปให้พี่เหมียวกินหน่อยสินะลูก เดี๋ยวแม่จะเก็บหญ้าไปให้พี่เหมียวกินด้วย อย่าขุดอย่าขุดอาจารย์ อย่าขุด เข้าใจไหม เก็บหญ้าไปให้พี่แมวกินด้วยนะ ผู้สำรวจบ้านพุ่นนะเบิ่งผู้สำรวจไง ยากนั่นยากนี่จักยากหยังเห็นบ่ จนว่าหนาวเราสิบ่มีกำลังออกมาบ้านละที่นี่ หนาวแล้วเห็นบ่ นี่ต้นขนุนก็บ่ได้เปลี่ยนทางเลยเนี่ยโอ้เนาะ พุ่นน่ะต้นขนุนข่อย หนาวมาแล้วก็สายเกินไปแล้วที่นี่ ขอให้มีแดดอีกสักครั้งนะนี่หนาวแท้ ขนน้ำบ่ทันละที่นี่ ต้นผักกระถินสิได้เก็บใบมันออกตัวนี่เนาะ ผักกระแยงผักกระแยงเป็นดอกแล้ว ดอกผักกระแยง เด็ดใบผักกระถินออกกันนะ ลิมันออก นี่แหละตอนเช้าตอนแลงก็ได้แค่นี้แหละหาเลาะสวนน้ำ หลังบ้านนี่แหละ เพราะหน้าบ้านบ่ค่อยได้ไปเนาะเพราะมันบ่มีอั่น มันบ่มีหัวหน้าบ้านน่ะนะเขาบ่เฮ็ดหัวกัน บ่มีไผมีหัวเลยหน้าบ้านเนี่ยย่านหมาออกหมาห้องน้ำหั่นล่ะ บ่ไป แล้วเลือกที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยหลังบ้านนี่ดีกว่า มาแจกเนาะ